มาเบิ่งงัวน้อยนะครับ งัวน้อย ออกมื้อคืนนี่ครับตีสามครับก็เลยออกมาหญ้าบ่มีหรอกครับ จั่งซี้ล่ะ รอฝน แต่ว่าเมื่อใดสิตกฝนก็เลย นมสี่หัวก็กินได้หัวเดียวครับ หัวใหญ่ งัวตัวน้อย นี่แหละครับน้ำก็ตักมาให้กินนี่สิละหญ้าก็หามา หามาตะข้างสระครับ จอยครับงัวก็เลย แห้งแล้งไรก็บ่มีหญ้ากินแต่เฟี้ยง เฟี้ยง เขาคอกกินเฟี้ยงออกมาก็กินเฟี้ยงครับ เฮียนก็หายอยู่ดิระวัง <laughs> ระวังเด้เฮียเนี่ยหวงลูกครับช่วงออกใหม่ๆเนี่ย ถ้าอีกยัก สิบกว่ามื้อเนี่ย เดือนหนึงนี่แล้วครับ ลูกหนีก็บ่ฮอดก็บ่เอิ้นเอาพุ่นละ ออกใหม่ๆ สองสามมื้อนี่หวงครับ ระวัง แต่เจ้าของก็สิซนนะ เนาะซ้ำนี่ล่ะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรถเกียรหน้ากัน ให้รถเขาเกียรหน้าอยู่หุ่นมันจะเป็นยังไงอีกตรงนึงครับ แค่นี้ล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ